ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทางปูซานเซ็นเตอร์ได้มาร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลสำหรับพนักงานที่ส่ง Mind Map ครบ100ใบที่บริษัทแซมซั่นนะคะซึ่งวันนี้เราก็ขอสัมภาษณ์ผู้บริหารสักนิดหนึ่งในแนวคิด ที่นำ Mind Map เข้ามาใช้ในการอบรมพนักงานนะคะสวัสดีค่ะคุณจุนไม่ทราบว่าคุณจุนตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นอะไรในแซมซั่นนะคะ
สวัสดีครับ ก็กรรมการผู้จัดการ
เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะขอถามนิดนึงนะคะว่า แนวคิดในการที่นำ Mind Map เข้ามาใช้ในการอบรมพนักงานนี่เนื่องจากจะพัฒนาพนักงานหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในแซมซั่นถึงได้นำ Mind Map เข้ามาใช้อะค่ะ
ครับ คือ บริษัทเนี่ยมี วัตถุประสงค์ หลักๆเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเพราะว่าต้องการให้บริษัทมีความพร้อมในเชิงของการแข่งขัน เราได้ส่งเสริม ในเรื่องของการฝึกอบรมพนักงานมาหลายปีแล้วเราก็พบว่า พนักงานของเราเนี่ยขาดความ เชี่ยวชาญในบางเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของ แนวคิดเชิงวิเคราะห์ซึ่งเราก็มองหาว่าหลักสูตรใดที่จะมา ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เลยมองเห็นถึงเรื่องตัว Mind Mapping ซึ่งจะทำให้ เรามองเห็นภาพรวมนะครับเพราะพนักงานของเราเวลาทำงานเนี่ย ก็อาจจะมองภาพแค่ด้านเดียว
ค่ะ
ก็เลย การแก้ปัญหานั้นก็จะไม่ครบวงจรก็จะทำให้เกิดปัญหาซ้ำๆคือแก้ปัญหานี้ไม่เบ็ดเสร็จ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้พนักงานเนี่ยมองภาพเห็นในองค์รวมทั้งหมด
ค่ะ
นะครับซึ่ง เมื่อเขามองเห็นภาพทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาจะต้องสามารถเชื่อมโยง เรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นได้ ก็มองหาแล้วก็พบว่า Mind Map ก็คือตัว solution ของเราที่เราถ้าหากพนักงานของเราสามารถมองภาพในองค์รวมทั้งหมดได้อย่างเด่นชัดแล้วก็สามารถเชื่อมโยงปัญหาต่างๆหรือเชื่อมโยงองค์ประกอบของปัญหาต่างๆให้ครบถ้วนได้เนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยก็น่าจะได้ดีขึ้น
อืม อ๋อ
ครับเราก็เลยตั้งใจที่จะพัฒนาบุคลากรของเราในเรื่องนี้ครับ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่ารู้จัก Mind Map มานานแล้วหรือว่ามีใครแนะนำอะคะ
จริงๆรู้จัก Mind Map มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับผ่านทางโบรชัวร์บ้างผ่านทาง เว็บไซต์ต่างๆนะครับที่ส่งมาผ่านตาผ่านตามาแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาจากเพื่อนบ้าง
อืม อืม
นะครับ แล้วก็จริงๆตัวเองก็ได้ใช้ตัว Mind Map โดยไม่รู้ตัวมานานพอสมควรแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าตัว Mind Mapping นี่แหละจะสามารถช่วยได้
อ๋อ แล้วนโยบายในการให้พนักงานใช้ Mind Map เนี่ยหลังจากการอบรมไปแล้วทางบริษัทนี่มีความคาดหวังแค่ไหนคะว่าพนักงานจะนำ Mind Map เนี่ยมาใช้ในการทำงานหรือว่าเราได้กำหนดนโยบายอะไรไว้ไหมคะอย่างชัดเจนหรือไม่ว่าพนักงานต้องใช้ Mind Map ในการทำงานในหน้าที่ด้านนั้นด้านนี้ มีไหมคะ
ก็ จะว่าไปแล้ว Mind Map เนี่ย เป็นอุปกรณ์สำคัญ นะครับถึงแม้ว่าเขาจะรายงานวิเคราะห์อะไรมาเนี่ยพื้นฐานถ้าหากไม่มี Mind Mapping เนี่ยก็จะ ผมว่าจะเข้าใจได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทเราก็ได้มีการส่งเสริม
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือวันนี้ที่มาก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้ฝึกเขียนให้ฝึกใช้ Mind Map โดยที่เราก็บังคับให้พนักงานของเรานะ เรียกว่านำเอาปัญหาในงานหรือเรื่องราวในงานเนี่ย เข้ามา ร่วมการเขียน Mind Map ด้วย 25%
อืม
แล้วก็มีความตั้งใจว่า จะได้ส่งเสริม เรื่องของการใช้ Mind Mapping เนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิม นะครับแล้วก็ส่วนในงานเนี่ยมีหลายหน่วยงานเนี่ยเริ่มใช้ Mind Map ในการวิเคราะห์ปัญหา บางครั้งเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าให้เขาทำนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้ Mind Map เข้ามานำเสนองานให้เราฟัง ซึ่งก็รู้สึกว่าได้ผล
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเขาสามารถเชื่อมโยงอะไรต่างๆได้เหมือนที่เราต้องการ เมื่อกี้ที่ถามว่า จะมีนโยบายนำเอา Mind Mapping มาใช้ ในองค์กรหรือเปล่าเนี่ย จริงๆมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า รูปแบบของการนำเสนอนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่วงกลมอยู่ตรงกลางแล้วก็แตกออกไปเป็นปลาหมึกอย่างนั้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างเช่นผังก้างปลาจริงๆแล้วรากฐานก็เป็น
ค่ะ
Mind Mapping นะครับแล้วเรื่องของการวิเคราะห์ เชิงกลยุทธ์เนี่ย พอเราเรียน Mind Mapping ปั๊บเนี่ยเราก็เข้าใจเลยอ๋อวิชาเรื่องของการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์เนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เราใช้ Mind Mapping นี่แหละครับในการที่จะ วิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอกันปัจจุบัน
ค่ะ
ครับแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ใช่วงกลม
ค่ะ
แล้วก็แตกออกไปเป็นปลาหมึกแต่ว่าโดยคอนเซ็ปต์คือ
รู้สึกว่าจะ
เหมือนกัน
เหมือนกันมาแล้ว
นะครับเหมือนกับ
ค่ะ
Mind Map
และนิดนึงเห็นรางวัลที่ให้พนักงานที่ส่ง Mind Map มาครบ100ใบแล้วก็พนักงานที่เข้าร่วมเนี่ยรู้สึกเป็นรางวัลที่ เราใจมากเลยนะคะก็คือ New iPad นะคะก็เลยอยากจะสอบถามว่าเอ๊ะแนวคิดในการมอบรางวัลเนี่ยค่ะ เป็นมายังไงทำไมถึงคิดมอบรางวัลเป็น New iPad หรือแม้กระทั่งมีแนวคิดต่อไปว่าจะให้พนักงานไปทัวร์ยุโรปถ้าได้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยค่ะ
ครับ คือผมว่ามันคุ้มค่านะครับแล้วก็จริงๆแล้วผู้ที่แนะนำนะเป็นอาจารย์ ธัญญา
<laughs>
อาจารย์ธยาเป็นคนจุดประกายและส่งเสริม คือจริงๆตั้งใจอยากส่งเสริมแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
พอได้แนวคิดจากท่านอาจารย์ธัญญาบอกว่าบางบริษัทเนี่ยเขาก็ ให้มีการแข่งขันแล้วก็ ให้รางวัล ซึ่งรางวัลที่ตอนนี้ที่อินเทรนด์ที่สุดแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่หลายๆบริษัทเขาใช้กันคือ iPad
อืม
แล้วประกอบกับว่ามี iPad 3 เข้ามาด้วย
ค่ะ
ผมว่าก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้การเรียกว่าการ implement การ เรียกว่าส่งเสริมด้านนี้มันประสบความสำเร็จได้ แล้วเราก็ได้คิดกันว่าถ้าหากว่าจริงๆวันนั้นได้ประกาศไปว่าถ้าหากพนักงานคนใดสามารถไปคว้าแชมป์ การทำ Mind Mapping
ค่ะ
ระดับประเทศได้เนี่ยเราจะ ซื้อตั๋ว นะครับไปทัวร์ยุโรปไปที่สวิตเซอร์แลนด์เทือกเขาทิตลิสเลย
มีตั๋ว
คิดว่าอย่างนั้น
มีตั๋วกลับด้วยใช่ไหมคะ
มีตั๋วกลับด้วย ต้องกลับนะเพราะว่าเขาชนะเลิศเราต้องเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของบริษัทเราต้องใช้เขาต่อไป
ค่ะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะจะต้องส่งเสริม
อืม
เพราะว่าเราจะแข่งขันกับ คู่แข่งขันได้นะโดยใช้ศักยภาพของคนแล้วก็บริษัทมองว่า Mind Mapping เนี่ยจะเป็นรากฐานพื้นฐานสำคัญในการที่จะพัฒนาศักยภาพในเชิงของ สติปัญญาเนี่ยให้เกิดขึ้นแล้วก็ จะใช้ตัวนี้ในการที่จะแข่งขันธุรกิจนะครับดังนั้นรากฐานของศักยภาพจะมาจากเรื่องของการมองเห็นภาพอะไรอย่างครบถ้วนทุกด้าน
ค่ะแล้วต่อจากนี้นะคะ พออบรมพนักงานเสร็จไปหนึ่งรุ่นแล้ว แล้วก็มีการ ให้ของรางวัลเป็นแรงจูงใจแล้วก็เมื่อสักครู่ ที่บอกว่าจะส่งพนักงานเข้าร่วมแข่งขันแล้วหลังจากนั้นคิดว่าจะต่อยอดการอบรม Mind Map นี่ไปทางด้านใดบ้างไหมคะหรือว่าจะพัฒนาอะไรเสริมเข้าไปที่เกี่ยวเนื่องกับ Mind Map ให้กับพนักงานค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการ วิเคราะห์ปัญหา
ค่ะ
โดยการใช้ Mind Mapping เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยได้รู้จักวิธีการเขียน Mind Map แล้ว รู้ว่าองค์ประกอบของปัญหาที่เขากำลังสนใจนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องส่งเสริมให้เขานำเอาไอ้ตัว Mind Mapping เนี่ยไปใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาหรือตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับ คือเราเรียนพื้นฐานแต่ว่า2 วันรู้สึก2 วัน2 วันเนี่ยเราเรียนพื้นฐานในการใช้เราเรียนแนวคิดบางอย่างใช้แต่เรายังไม่ได้ฝึกนำไปใช้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นปลายปีปีหน้าเนี่ยเราอาจจะ
ค่ะ
มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ Mind Mapping โดยให้เอานำเอา Mind Mapping เนี่ยไป implement งานจริงๆว่า จะใช้ให้เกิดประโยชน์งานจริงๆได้อย่างไร
ค่ะ แล้วการอบรมให้พนักงาน2วันนะคะซึ่งในหลักสูตรเนี่ยบางองค์กรก็ขอเลือกแค่วันเดียวเพราะอาจจะไปกระทบต่อ เวลางานไม่ทราบว่าทางคุณจุนนี่มีแผนยังไงคะหรือว่าแนวคิดยังไงถึง ให้พนักงานอบรมเต็มที่เลยคือ2วัน
ครับ คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ หลายคนก็มองว่า2วันเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นในเนื้อหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่า จากการที่บริษัทได้ทุ่มทุนนะลงทุนเยอะมากในการที่จะพัฒนาบุคลากร เพราะว่าการ อบรมถึงแม้เนื้อหาจะน้อยเนี่ย
ค่ะ
แต่วันเดียวเนี่ย จะมักไม่ค่อยได้อะไร
อืม
ก็คือลูก พนักงานจะได้แค่ฟัง
ค่ะ
ฟัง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 การอบรมคือการฟังเหมือนด้านเดียวอาจจะมีเวิร์กช็อปเล็กน้อยสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงจะไม่ค่อยได้ผล
ค่ะ
เมื่อเทียบกับการที่เรายืดเวลาออกไปแล้วให้พนักงานได้ลงมือปฏิบัติเองด้วยเพราะว่า
อืม
คือในพนักงานหลายๆคนในกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย หลายคนเนี่ยความสามารถในการที่จะเรียนรู้เนี่ยจะช้ากว่าผู้อื่น
อืม
ถ้าหากว่าเราไปบีบให้เหลือแค่วันเดียวเนี่ยก็จะตามไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าเรายืดเวลาออกมาเนี่ยก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มองถึงเรื่องของประสิทธิผลของการฝึกอบรมแล้วเนี่ยผมยังมองว่า2วันเนี่ยเป็นเวลาที่ค่อนข้างเหมาะกว่าถึงแม้เนื้อหาจะ ดูน้อยแต่ว่าเราเน้นที่การลงมือทำได้จริง
ค่ะ อืม
อย่างนั้น จะดีกว่าที่เราอบรมวันเดียวแล้วไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นการลงทุนที่คิดว่าคุ้มค่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมี